คลิปนี้พี่หมีมีเคล็ดลับมาบอก เปาะเปี๊ยะญวนทอด ทอดยังไงให้ไม่อมน้ำมัน แป้งกรอบไส้แน่นเต็มคำ ฟินจนหยุดกินไม่ได้ พร้อมแจกสูตรน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยถูกใจ เหมือนยกเวียดนามมาไว้ที่บ้านเลยปะเราไปลองทำพร้อมกันเลยจ้า ขั้นตอนแรก ทำน้ำจิ้มเปาะเปี๊ยะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดง รากผักชี กระเทียม น้ำส้มสายชู เกลือ ลงในโถปั่นผสม ปั่นให้เข้ากันจนเนื้อละเอียดดี เทน้ำจิ้มที่ปั่นไว้ใส่ลงไปในหม้อ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วเปิดไฟ ใช้ไฟกลางในการเคี่ยว จนซอสข้นและเหนียวขึ้นเล็กน้อย ก็ยกลงจากเตาพักทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นทำไส้เปาะเปี๊ยะ ใส่วุ้นเส้น หมูบด กุ้งสับ เห็ดหูหนู ตามด้วยเห็ดหอม แครอท กระเทียม ต้นหอม และไข่ไก่ ลงชามผสม ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เกลือ พริกไทยป่น และซีอิ๊วขาว คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเตรียมไว้ เรามาเริ่มห่อเปาะเปี๊ยะกันเลย นำแผ่นแป้งญวนมาชุบน้ำให้ทั่วแผ่น รอจนแผ่นแป้งนิ่มเล็กน้อย ตักไส้ใส่ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ จากนั้นพับแป้งขึ้นเพื่อปิดท้าย แล้วพับแผ่นแป้งทั้งสองด้านเข้ามาปิด ม้วนแผ่นแป้งให้เป็นทรงกระบอก ห่อให้แน่นๆจนหมด แล้วพักไว้สำหรับทอด ตั้งกระทะน้ำมัน วิธีทอดให้แป้งกรอบและไม่อมน้ำมัน โดยใช้ไฟกลางค่อนอ่อน เมื่อน้ำมันร้อน นำเปาะเปี๊ยะที่ห่อไว้ลงทอด ทอดจนสุกเป็นสีเหลืองทองสวยประมาณ หกถึงแปด นาที จนแผ่นแป้งสุกกรอบดี เมื่อสุกแล้วก่อนนำขึ้นให้เร่งไฟให้แรง ทอดต่ออีกเล็กน้อยเพื่อเป็นการไล่น้ำมัน เพื่อไม่ให้เปาะเปี๊ยะอมน้ำมัน แล้วตักขึ้นพักไว้ จัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มและผักทานคู่ได้เลย เปาะเปี๊ยะชิ้นใหญ่ไส้แน่นเต็มคำมากๆ ยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของพี่หมี รสชาติเข้ากันอย่างลงตัว สูตรนี้ทำง่ายๆ ทำได้ที่บ้านแน่นอน แถมไม่ต้องบินไปกินถึงเวียดนามเลยจ้า ใครที่ชอบเมนูนี้ต้องลองเลย